สวัสดีค่ะ มิ้น มิ้น ten Coin นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยานะคะ มิ้นมางาน Mid Year Sale ช็อปกันมันยันมืด มหกรรมลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะคะ พัทยา Terminal พัทยาเนี่ยเขายังมีจัดอยู่นะคะ จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้าแบรนด์เนมลดราคา อันนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มีเสื้อหลากหลายสไตล์ มิ้นพามาดูนะ เสื้อยืดราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้รองเท้าลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ Timber Timberland คือจากป้ายนี่คือยังไม่ได้ลดนะคะ แล้วก็ลดไปอีกจากป้ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้จะลดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบรนด์ Playboy ก็เซลล์นะคะ บ็อกเซอร์ผู้ชายนะ เกง ออกกำลังกาย Playboy จากป้ายนี่ราคา พันแปดร้อยเก้าสิบ อ๋อ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากป้ายนี่ยังไม่ได้ลด แล้วพอไปขึ้นขึ้นเงินก็จะคือลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เสื้อฮาวายอย่างงี้นะ แบบเสื้อทะเลจะเขียนไว้เลยว่า สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวนะคะ เซนฮาวาย ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เสื้อยืดแบรนด์นี้นะ ละสองร้อย ส่วนใหญ่เขาเน้นตามนี้นะคะ เท้า บอกราคาเลย สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ไปทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเยอะแยะมากมายเลย ป้ายมัน สองร้อยสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อันนี้บอกเขาจะบอกราคาลดไว้บนนี้เลยนะ แต่จากป้ายนี่มันคือจะแพงกว่านั้น หลากหลายมากนะ น่ารัก ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Aerosoft นะคะ จากป้ายนี้เท่าไหร่ จากป้ายประมาณ จากป้าย พันเจ็ดร้อย ลดอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งหนึ่งอะนะคะ ครึ่งหนึ่งจาก พันเจ็ดร้อย ลด ลดลงมา อืม กระเป๋าน่ารักจังเลย เฮลิแบร์ โอ้ น่ารักสุดๆ น่ารักน่ารักน่ารักสุดๆ สี่ร้อยเก้าสิบบาททุกคู่เลย อุ้ยมิ้นอยากได้ สงสัยมิ้นคงต้องได้ซื้อสักคู่แล้วล่ะ คงต้องได้ตำสักคู่แล้ว เคลียร์เลน โอ้ยกระเป๋านี่ก็น่ารัก โอ้ยมีแต่กระเป๋าน่ารักน่ารัก อยากได้ ตรงนั้นอีกนะ อันนี้สามร้อยเก้าสิบเขาเขียนราคาเซลล์อย่างชัดเจน เราจะได้ไม่ต้องไปอ่านตรงป้ายนะคะ เห็นไหมน่ารักทุกคู่อ่ะชายผู้ชายนะคะ อืม นี่ น่ารักมาก ราคาโปรตามนี้นะคะ เพราะว่าราคาป้ายมันแพงกว่านั้นนะ ราคาป้ายมันพันแปดเก้าสิบ ราคาโปรตามนี้เลยจ้ะ เหลือพันสาม ถึงพันเจ็ดเอา เป็นสไตล์ผ้าใบนะ สามร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าเหลือสองร้อยสี่เก้า ใครที่ชอบใส่แบบส้นสูงๆ แบบนี้ปิดหัวนะ อืม ละลานตามากอ่ะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าสองคู่พัน โอ้ เขา เขาลดแหละลดลดจริงๆเลยนะ แบรนด์นี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ห้าร้อย สามร้อยห้าสิบเก้าถึงเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าตรงนี้ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ บางตัวก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็บอกราคาลดเลย ตรงหัวป้ายข้างบนนะ อย่างอันนี้นะ ลดเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้าไปเลย หอมนะ ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้นะคะ ราคาตามนี้เลยนะ ของยี่ห้อ เอช คิว นี่นะคะ บรรยากาศในงานคือที่นี่เขาแบบว่ามีเสียงดนตรีด้วย คือเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้น M ลอนดอนเขาแค่ชั้น G ข้างล่างก็คือ ของเยอะแล้ว ไปเดี๋ยวพาไปดู แต่ข้างบนนี่เขา อ่าลดเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนเขาลด ของมันไม่เยอะอ่ะ มีอยู่นิดๆหน่อยๆมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะ อย่างเงี้ย อืม เพราะว่าในเพจเขาบอกมินว่า มีชั้นล่างก็คือชั้น G เมื่อกี้ที่มินพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็ข้างบนนี้ก็เหมือนกัน แค่สองชั้น นะคะ ส่วนอันนี้ก็รองเท้าก็ลดอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชนัยสตรีซาบิน่า เยอะแยะมาก ของละลานตามากนะคะ ถ้าพลาดจากที่กรุงเทพก็แวะมาพัทยาเลย นี่นะ งานเดียวกันกับที่มิ้นไปที่เทอร์มินอล ที่อโศกนะ เซล ช็อปกันมันยันมืดนะคะ จากพันห้า ถึงสองพันกว่าเหลือพันสี่ บางอันก็เก้าร้อยเก้าสิบ Aerosoft เหลือร้อยยี่สิบเก้าบาท เหมือนอย่างที่เท้ามิ้นเป๊ะ นี่มิ้นจะให้ดู เห็นไหม ที่มิ้นใส่อยู่ก็ Aerosoft นะ อันนี้เลย รุ่นเดียวกัน ฉันว่าฉันต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าที่ฉันใส่อยู่คือมันเก่าแล้วอะสีฟ้า ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยี่ห้อนี้นะ เหลือร้อยเก้าเก้า นี่ สี่ฟรีหนึ่ง นี้เสื้อ oversize ผู้ชายนะ ซื้อหนึ่งแถมสองนะ โอ้โห คือแบบว่า จุกๆเลยอะซื้อหนึ่งแถมสองอะชายน่ารักมาก ซื้อหนึ่งแถมสอง เอาล่ะ มิ้นได้มาหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือของแบรนด์ Aerosoft นะ Aerosoft มา สีชมพู เหมือนกับคู่เมื่อกี้ของมิ้นสีฟ้าที่เก่าแล้วนะคะ เป็นการช็อปที่ โอเค สบายใจ มหมหกรรมลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีบมากันเลยนะที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยานะคะ งานถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะคะ เป็นวันสุดท้าย ก็รีบๆกันมากันเลยนะคะ เพื่อแบบว่า ใครที่พลาดจากที่กรุงเทพนะคะ ก็มากันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mint เท็น Coin ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย